มาต่อกันที่เรื่องของนิทรรศการศิลปะนะคะสำหรับศิลปินหญิงรุ่นใหม่ 6 คน ในนามกลุ่มกาสะลองค่ะได้เดินทางไกลจากเชียงใหม่นำผลงานศิลปะที่เป็นเรื่องเล่าของทุกคน มาจัดแสดงที่กรุงเทพในนิทรรศการชื่อเรื่องราวจากเธอค่ะ
บางส่วนจากความทรงจำที่ทั้งงดงามและเงียบเหงาของพัทรีฉิมนอก ถูกถ่ายทอดในผลงานศิลปะแนว installation หรือศิลปะแบบจัดวาง ในชื่อเวลาความทรงจำอารมณ์ โดยนำขี้ผึ้งมาห่อหุ้มวัสดุต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นโต๊ะ เก้าอี้ เสื้อผ้า และถ้วยจาน เพื่อต้องการสื่อถึงอารมณ์แท้จริงของสตรีเพศ ที่ซุกซ่อนภายใต้ขี้ผึ้งที่มีความบอบบางพัทรีเป็นหนึ่งในศิลปินหญิง 6 คนที่อาศัยในจังหวัดเชียงใหม่ โดยรวมตัวกันสร้างสรรค์ศิลปะในชื่อกลุ่มกาสะลอง และนำผลงานมาจัดแสดงในนิทรรศการเรื่องราวจากเธอ
งานชุดนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงที่พูดคุยกันหรือบอกเล่าในบางครั้งเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากจะแชร์ประสบการณ์ชีวิต เหมือนกับเรื่องเล่าว่าเรามีชีวิตอยู่แบบนี้เรามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยอยู่ กินข้าวแบบนี้ ตั้งโต๊ะแบบง่ายๆเรียบๆแต่งตัวแบบนี้แล้วก็เล่าสู่กับผู้คนที่อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกับเรา
เป็นการส่งเสริมสนับสนุน การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของ ศิลปินหญิงในเชียงใหม่ ซึ่งน้อยครั้งเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสนำผลงานมาเผยแพร่ในกรุงเทพ แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาส รวบรวมกลุ่มศิลปินเนี่ยฮะแล้วก็เลือกสรรผลงานเพื่อนำมาแสดง
ความเชื่อเรื่องภูตผีจิตวิญญาณที่มาปรากฏตัวตอนกลางคืน และเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในภาคเหนือ คือที่มาของแนวคิดสร้างงานศิลปะของกนิษฐา พวงศรี เธอใช้เทคนิคภาพพิมพ์ขาวดำสร้างหมู่บ้านจากจินตนาการในบรรยากาศยามค่ำคืน ที่เชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่วิญญาณร้ายถูกปลดปล่อยกนิษฐาตั้งชื่อผลงานชิ้นนี้ว่าเรื่องเล่าจากหมู่บ้าน และต้องการให้ผลงานสื่อสารถึงคนดู โดยเฉพาะเด็กในปัจจุบันที่ดำเนินชีวิตตามค่านิยมสมัยใหม่ ให้นึกถึงตำนานเรื่องเล่าในท้องถิ่น นิทรรศการเรื่องราวจากเธอเป็นการนำผลงานของศิลปินหญิง 6 คนจากจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความคุ้นเคยกันมาจัดแสดงงานศิลปะร่วมกันเสมือนหนึ่งได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆจากความทรงจำและประสบการณ์ชีวิตให้กันและกันได้รับรู้ในรูปแบบงานศิลปะที่หลากหลายและมีความหมายทางใจ นิทรรศการเรื่องราวจากเธอจะแสดงที่ BOB หัวลำโพงแกลเลอรี่จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้
ศิลปินกลุ่มนี้นะคะใช้ชื่อว่ากาสะลองค่ะเพราะกาสะลองนั้นเป็นดอกปีบที่นิยมปลูกในภาคเหนือนั่นก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มาจากภาคเหนือนั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณธินราค่ะ
ค่ะ
ครับรายการต่อไปชมสุดยอดกีฬาสุดยอดนันทนาการและต่อด้วยคนละไม้คนละมือครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะข่าวเที่ยงหมดเวลาแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ